สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของดีๆ ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ นั่นก็คือประกันอุบัติเหตุแผนหนึ่งของศรีกรุงโบรคเกอร์ ที่ผมบอกเลยว่ามันคือเพชรเม็ดงามที่ซ่อนอยู่จริง ๆ ครับ เอางี้ดีกว่า ลองถามตัวเองดูนะครับ จ่ายเงินแค่พันเดียวต่อปี แต่ได้ความคุ้มครองชีวิตตั้งล้านหนึ่ง เฮ้ย มันมีจริงหรอ ฟังดูแล้วมันดีเกินไปหรือเปล่า แล้วเขาทำได้ยังไงกัน เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ และคำตอบก็คือ นี่แหละครับ พี เอ แผน สาม นี่แหละครับคือชื่อของแผนประกันที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ เป็นแผนที่ตอบทุกคำถามเมื่อกี้เลย แล้วก็เป็นแผนที่ทุกคนควรรู้จักไว้จริง ๆ ครับ เอาละครับ เรามาเริ่มแกะกล่องดูความคุ้มค่ากันทีละชั้นเลยดีกว่า มาดูกันที่ชั้นแรกก่อนเลย ความคุ้มครองของมันนี่แหละครับ บอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์ เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ เวลาจะซื้อประกันอุบัติเหตุเนี่ย โดยเฉพาะคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะ พอเกิดอะไรขึ้นมาปุ๊บ ความคุ้มครองโดนหารสองซะงั้น นี่แหละครับคือจุดเจ็บปวดที่แผนนี้เข้ามาตอบโจทย์ได้แบบเป๊ะๆเลย แล้วดูสไลด์นี้ให้ดีๆเลยนะครับ นี่คือความแตกต่างแบบฟ้ากับเหวเลย ประกัน พี เอ ทั่วไปเนี่ย พอเป็นอุบัติเหตุจากมอเตอร์ไซค์ปุ๊บ ส่วนใหญ่เลยนะ ลดความคุ้มครองลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทันที แต่ พี เอ แผน สาม คือไม่สนครับ ให้เต็มเต็มๆล้านหนึ่งไม่ลดเลยสักบาทเดียว ใช่แล้วครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุทั่วไปขึ้นมาเนี่ย วงเงินคุ้มครองชีวิตคือ หนึ่ง ล้านบาทเต็มๆ แล้วที่เด็ดที่สุดเลยนะสำหรับพี่น้องชาวสองล้อ คือต่อให้เราจะขับขี่หรือซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์แล้วเกิดเหตุไม่คาดฝัน ก็ยังได้เต็มๆเหมือนกันครับ หนึ่ง ล้านบาท ย้ำนะครับว่าไม่หักไม่ลดเลย ยังครับ ยังไม่หมดแค่นั้น ความคุ้มครองนี้มันไปสุดกว่านั้นอีก เพราะมันรวมไปถึงกรณีที่ถูกทำร้ายร่างกาย หรือแม้กระทั่งถูกฆาตกรรม ก็ยังจ่ายให้เต็มๆที่ หนึ่ง ล้านบาทเหมือนกัน โอ้โห นี่คือจุดที่มันต่างจริง ๆ ครับ ทีนี้มีจุดหนึ่งที่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ แผนนี้เขาจะเน้นไปที่ความคุ้มครองชีวิตแบบจัดเต็มเป็นหลักเลยนะ คือจะไม่มีค่ารักษาพยาบาลให้ ซึ่งมันก็เลยเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่มีสวัสดิการอื่นอยู่แล้วไงครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันสังคม ประกันกลุ่มของบริษัท หรือบัตรทอง คือเรามีตัวรักษาพยาบาลอยู่แล้ว แต่อยากจะเพิ่มหลักประกันเงินล้านไว้ให้คนข้างหลัง แบบนี้คือตอบโจทย์สุด แต่เดี๋ยวก่อนครับ ที่พูดมาทั้งหมดนั้นน่ะ มันแค่ความคุ้มค่าชั้นแรกเองนะ ความเจ๋งของแผนนี้มันยังไม่จบครับ เพราะจากตรงนี้ไปเนี่ย มันจะไม่ได้เป็นแค่ประกันอุบัติเหตุธรรมดาธรรมดาแล้ว แต่มันจะกลายเป็นเครื่องมือสร้างส่วนลดชั้นยอดเลยล่ะครับ หัวใจของมันอยู่ตรงนี้ครับ คือการที่เราซื้อ พี เอ แผน สาม เนี่ย มันไม่ใช่แค่การซื้อประกันเฉยๆนะครับ แต่มันคือการสมัครสมาชิกของศรีกรุงโบรคเกอร์ไปในตัวเลย ซึ่งพอเราได้รหัสสมาชิกมาแล้ว ทีนี้ล่ะครับ เราจะซื้อประกันตัวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นประกันรถยนต์ พรบ ประกันอัคคีภัย เราจะได้ซื้อในราคาสมาชิกที่ถูกลงไปอีก แถมใช้ได้ตลอดทั้งปีเลยด้วย แล้วประโยคนี้ของพี่เม่นนะ คือเคลียร์ที่สุดแล้ว ลองคิดภาพตามนะครับ แค่เราซื้อประกันรถยนต์คันเดียวเนี่ย ส่วนลดที่ได้มา มันอาจจะมากกว่า หนึ่งพัน บาทที่เราจ่ายค่า พี เอ นี้ไปอีกนะ คิดง่ายๆก็คือ เหมือนเราได้ประกันอุบัติเหตุความคุ้มครอง หนึ่ง ล้านบาทมาฟรีๆเลยครับ คุ้มไหมล่ะ เอาละจากเรื่องการคุ้มครอง มาถึงเรื่องการประหยัดเงิน และนี่คือความคุ้มค่าชั้นสุดท้ายที่พีคที่สุดครับ คือมันเปลี่ยนจากเรื่องการประหยัดไปสู่เรื่องการสร้างเงินได้เลย สำหรับใครที่แบบกำลังมองหาอาชีพที่ สอง หรืออยากจะลองเริ่มธุรกิจของตัวเองแบบไม่ต้องลงทุนเยอะนะ บอกเลยว่าเงิน หนึ่งพัน บาทที่จ่ายให้แผนนี้ คือการลงทุนที่โคตรคุ้มครับ เพราะมันเหมือนเป็นตั๋วเบิกทางให้เราเลยนะ เราสามารถไปสอบบัตรนายหน้าได้ เริ่มสร้างทีมขายของตัวเองได้ แล้วก็มีรายได้จากค่าแนะนำค่าบริหารทีมเข้ามาอีก คือมันเปิดประตูสู่ธุรกิจประกันภัยให้เราเลย โดยที่มีระบบของศรีกรุงโบรคเกอร์เนี่ยคอย support เราอยู่ข้างหลังเต็มที่ อันนี้เป็นตารางสรุปให้เห็นภาพง่ายๆอีกทีนะครับ ความคุ้มครองหลักๆ คือ หนึ่ง ล้านบาทถ้วนๆ ไม่ว่าจะอุบัติเหตุทั่วไป มอเตอร์ไซค์หรือโดนทำร้าย ทั้งหมดนี้จ่ายเบี้ยแค่ปีละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองครับ พอเห็นความคุ้มค่าแบบสามเด้งแบบนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วใครล่ะที่เหมาะกับแผนนี้แบบสุดๆ ใครที่จะได้ประโยชน์จากมันเต็มๆ มาดูกันครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าครอบครัว ที่อยากได้หลักประกันก้อนใหญ่ ๆ ไว้ให้คนที่บ้านในราคาเบาๆ หรือจะเป็นสายซิ่ง สายแว้น ที่อยากได้ประกันมอเตอร์ไซค์ที่คุ้มครองเต็มล้านจริง ๆ หรืออาจจะเป็นคนที่มีรถยนต์อยู่แล้ว แต่อยากได้ส่วนลดค่าเบี้ยประกันแบบฉลาดๆ หรือแม้กระทั่งคนที่อยากจะเริ่มต้นอาชีพนายหน้าประกันด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุด บอกเลยว่าแผนนี้แผนเดียวตอบโจทย์ได้หมดเลยครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามนี้ไว้ให้ลองคิดกันดูเล่นๆนะครับว่า ระหว่างเงิน หนึ่งพัน บาทต่อปี กับความเสี่ยงที่เราจะไม่มีหลักประกันเงินล้านไว้ให้ครอบครัวเลย ในวันที่เราอาจจะไม่ได้อยู่ดูแลเขาแล้ว ต้นทุนที่แท้จริง มันอยู่ตรงไหนกันแน่ครับ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้ว รู้สึกว่า เฮ้ย แผนนี้มันใช่เลย หรืออยากจะคุยรายละเอียดเพิ่มเติม ก็ง่ายๆเลยครับ ติดต่อปรึกษาได้เลย แค่ search คำว่า SRIKRUNG 168 ครับผม เจอทุกช่องทางแน่นอนครับ